ลำดับที่ 27 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำกว่า 150,000 บาท คดีศาลแขวงลำปางหมายเลขแดงที่ผบ E 2126/363 บริษัท General Car Services จำกัดจบทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายภูริวัฒน์ใต้เวชศาสตร์จำเลยทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคาร UB จำกัดมหาชนผู้รับจำนองทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 27 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ไม่มีใครมา ต้อง27ค่ะ มันจะขึ้น29ลำดับที่ 29 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 150,000 บาท คดีศาลแพ่งหมายเลขแดงที่ผบ 4021/363 ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนจบทำราการขายถึงบัตร118 นายพงศักดิ์สิริผลจำเลยทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 29 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 32 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 150,000 บาท คดีศาลแพ่งหมายเลขแดงที่ผบ 47/364 บริษัท Mercedes-Benz Leasing ประเทศไทยจำกัดจบทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางวราพรกุลตังวรานนท์ป้อมประภาจำเลยทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้รับจำนองทำราการขายถือบัตรสีส้มเลข050ค่ะ
ลำดับที่ 32 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 34 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 150,000 บาท คดีศาลแขวงพระนครเหนือหมายเลขแดงที่ผบ 12995/360 ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนโจทก์ทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายธรรมทัศน์สมชัยยาจำเลยทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายสุประชัยวงศ์อัศวะนฤมลผู้รับจำนองทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 34 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 39 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน 150,000 บาท คดีศาลจังหวัดธัญบุรีหมายเลขแดงที่ผบ 9475/361 ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนจบทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาววรฤทัยดัสกรจำเลยที่ 1ทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้รับจำนองทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 39 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 41 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน 150,000 บาท คดีศาลแขวงนครปฐมหมายเลขแดงที่ผบ 4812/363 บริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยาจำกัดโจทก์ทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะนายอภิชาติกาญจนวิจิตรจำเลยทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนผู้รับจำนองทำราการขายถือบัตรส้มเลข130 ค่ะ
ลำดับที่ 41 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 44 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน 150,000 บาท คดีศาลแขวงพระนครเหนือหมายเลขแดงที่ผบ 750/361 บริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนโจทก์ทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวเมลธีรดาลีเลิศกุลจำเลยทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทบริหารทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้รับจำนองทำราการขายถือบัตรหมายเลข0007 ค่ะ
ลำดับที่ 44 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ 0007 รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายเป็นห้องเช่าเลขที่ 464/180 ชื่ออาคารชุดเดอะนิดไอดีลาดพร้าว 130 แขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิเนื้อที่ห้องเช่าประมาณ 39.59 ตารางเมตรระเบียงที่มา 3.94 ตารางเมตรรวมเนื้อที่ห้องเช่าประมาณ 43.53 ตารางเมตรเจ้าพนักงานดีจะทำการขายตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องเช่าได้ปลอดการจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเองค่ะ
ลำดับที่ 44 นะครับ ห้องชุดที่จะขายเจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยปลอดการจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง 0007 ยืนยันการรับราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 0851 ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 0007 ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ ถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ1,360,000 บาท 1 1,360,000 บาท 1 1,360,000 บาท 1 1,360,000 บาท 2 1,360,000 บาท 2 1,360,000 บาท 2 ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร 0007 ที่ราคา 1,360,000 บาท มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 1,360,000 บาท 3 เจ้าพนักงานบังคับคดีเคาะไม่ขายกับผู้ถือบัตร 0007 ที่ราคา 1,360,000 บาทในวิชสัญญาครับ
ลำดับที่ 46 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินมากกว่า 150,000 บาท คดีศาลแขวงพระนครเหนือหมายเลขแดงที่ผบ 14456/362 บริษัทบริหารทรัพย์เจจำกัดผู้สมสิทธิ์แทนโจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางสาวมัตติกาวงเซนจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนผู้รับจำนองทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 46 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 49 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 150,000 บาท คดีศาลจังหวัดปทุมธานีหมายเลขแดงที่ผบ 2404/357 กรุงเทพมหานครโจทก์ทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางสาวสายสุนีแย้มสนรัตน์จำเลยทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองทำราการขายถือบอร์ดสีส้มที่148 ค่ะ
ลำดับที่ 49 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 55 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 150,000 บาท คดีศาลจังหวัดปทุมธานีหมายเลขแดงที่ผบ 671/359 ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนโจทก์ทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางกมลศรีพลขันจำเลยทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 55 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 58 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 100,000 บาท คดีศาลแพ่งหมายเลขแดงที่ผบ 4259/354 บริษัทวิทยาแคปิตอลออโตลีดจำกัดมหาชนโจทก์ทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายปิยะทองจิตติ จำเลยที่ 1ทำราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวอมรรัตน์เจริญพันธ์ผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมทำราการขายถือบัตรสีเหลืองหมายเลข 2029 ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้รับจำนองทำรายการขายถือบัตรส้มเป็น133 นายบัญชาพิมพันธ์ผู้ซื้อทรัพย์เดิมทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 58 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 62 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 50,000 บาท คดีศาลแขวงพระนครเหนือหมายเลขแดงที่ผบ E 2337/363 บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวปุญญนุชพาลีลาพาวจำเลยทำรายการขายถือบอร์ดสีส้มเลข162 สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานธนาคารออมสินจำกัดผู้รับจำนองทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 62 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ 1106 รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายเป็นห้องชุดเลขที่ 39/96 ชื่ออาคารชุด Family Complex แขวงสามเสนในบางซื่อฝั่งเหนือ เขตดุสิตบางซื่อเนื้อที่ห้องชุดประมาณ 32.06 ตารางเมตร เจ้าพนักงานจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
1106 ยืนยันการรับราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับมีท่านได้ให้ราคาเพิ่มไหมครับ1109ให้ราคาเพิ่มครับ1106ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร1106ที่ราคา 580,000 บาท1109ให้ราคาเพิ่มครับ1106ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 620,000 บาท 1 620,000 บาท 1 620,000 บาท 1 620,000 บาท 2 620,000 บาท 2 620,000 บาท 2ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร1106ที่ราคา 620,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 620,000 บาท 3เจ้าพนักงานบังคับคดีเคาะไม่ขายกับผู้ถือบัตร1106ที่ราคา 620,000 บาทในวินิจฉัยสัญญาครับ
ลำดับที่ 64 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 50,000 บาท คดีศาลจังหวัดตากหมายเลขแดงที่ผบ E 289/363 ธนาคารอาคารสงเคราะห์โจทก์ทำรายการขายถือบอร์ดสีเหลืองหมายเลข0010 นางสาวนิรวรรณแสงเท้าจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่64มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 68 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 50,000 บาท คดีศาลแขวงพระนครเหนือหมายเลขแดงที่ผบ 6400/363 ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนโจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะนายอุทัยแก้วเลิศจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองทำรายการขายถือบัตรสำเร็จ0004 ค่ะ
ลำดับที่68มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ1111รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายบ้านชุดเลขที่ 255/520 ชื่ออาคารชุดรัชดาเพสตีแขวง3เสนอกบางซื่อฝั่งใต้เขตบางกะปิบางซื่อเนื้อที่ประมาณ 27.78 ตารางเมตร และรายการทรัพย์ส่วนบุคคลนอกห้องชุดเป็นระเบียงเนื้อที่ประมาณ 3.29 ตารางเมตร เจ้าพนักงานดีจะทำการขายตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยปลอดการจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเองค่ะ
ลำดับที่68นะครับห้องชุดที่จะขายเจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยปลอดการจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง1111ยืนยันการรับราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ0004ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ1111ให้ราคาเพิ่มครับ0004ให้ราคาเพิ่มครับ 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 มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร0004ที่ราคา 500,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 500,000 บาท1 500,000 บาท1 500,000 บาท1 500,000 บาท2 500,000 บาท2 500,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร0004ที่ราคา 500,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 500,000 บาท3เจ้าพนักงานบังคับคดีเคาะไม้ขายกับผู้ถือบัตร0004ที่ราคา 500,000 บาทในวินิจฉัยสัญญาครับ
ลำดับที่ 69 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน 25,000 บาท คดีศาลแพ่งหมายเลขแดงที่ผบ E 306/363 ธนาคาร CMB ไทยออโต้จำกัดจบทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายณัฐกิจพงษ์ด้วงจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองทำรายการขายถือบอร์ดสีเหลืองเลข 2038 ค่ะ
ลำดับที่ 69 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ 1208 รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายเป็นชุดที่ 85/99 เชื่ออาคารชุดหอการค้าคอนโดทาวน์แขวงสามเสนในสามเสนในฝั่งเหนือเขตดุสิตบางซื่อเนื้อที่ประมาณ 15.38 ตารางเมตรเจ้าพนักงานดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
1208ยืนยันการรับราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ2038ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ1208ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ2038ให้ราคาเพิ่มครับ1208ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ
เสนอราคา
2038เสนอราคา 300,000 บาท2038เสนอราคา 300,000 บาทยืนยันการเสนอราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการเสนอราคานะครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ1208ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ2038ให้ราคาเพิ่มครับ1208ให้ราคาเพิ่มครับ2038ให้ราคาเพิ่มครับ1208ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร1208ที่ราคา 325,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 325,000 บาท1 325,000 บาท1 325,000 บาท1 325,000 บาท2 325,000 บาท2 325,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร1208ที่ราคา 325,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 325,000 บาท3เจ้างานบังคับคดีเคาะไม่ขายให้กับผู้ถือบัตร1208ที่ราคา 325,000 บาทในมือสัญญาครับ
ให้บัตรเจ้าหน้าที่ ลำดับที่ 72 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันห้องชุดให้1และห้องชุดให้2ห้องละไม่น้อยกว่า 25,000 บาท คดีศาลแพ่งหมายเลขแดงที่ 10682/338 บริษัทบริหารทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้สมสิทธิ์แทนโจทก์แทนรายการขายถึงบริษัทหมายเลข0007 นายพินิจอาสายุทธจำเลยที่1แทนรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางสาวระพีพันธ์เหล่าวานิชจำเลยที่2แทนรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 72-1 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ0007รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายเป็นห้องชุดห้อง1ห้องชุดเลขที่ 209/150 เชื่ออาคารชุดเคหะแจ้งวัฒนะ9แขวงศรีกันเขตดอนเมืองเนื้อที่ห้องชุดมัน 26.09 ตารางเมตรเจ้าพนักงานจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
0007ยืนยันการรับราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ190,000 บาท1 190,000 บาท1 190,000 บาท1 190,000 บาท2 190,000 บาท2 190,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร0007ที่ราคา190,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ190,000 บาท3เจ้าพนักงานบังคับคดีเคาะไม่ขายกับผู้ถือบัตร0007ที่ราคา190,000 บาทในบัญชีสัญญาครับ ลำดับที่ 72-2 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ0007รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายเป็นห้องชุดห้องที่2ห้องชุดเลขที่ 209/148 ชื่ออาคารชุดเคหะแจ้งวัฒนะ 9 แขวงสีกันเขตดอนเมืองเนื้อที่ประมาณ 26.09 ตารางเมตรเจ้าพนักงานที่จะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
0007ยืนยันการรับราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ190,000 บาท1 190,000 บาท1 190,000 บาท1 190,000 บาท2 190,000 บาท2 190,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร0007ที่ราคา190,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ190,000 บาท3เจ้าพนักงานบังคับคดีเคาะไม่ขายกับผู้ถือบัตร0007ที่ราคา190,000 บาทในมิสัญญาครับ
ลำดับที่ 73 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนไม่น้อยกว่า 25,000 บาท คดีศาลแขวงพระนครเหนือหมายเลขแดงที่ผบ 3205/358 ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนจบทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายคทาวุฒิขุนสุนเนินจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองทำรายการขายถือบัตรสำเร็จ0007ค่ะ
ลำดับที่ 73มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ111รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายเป็นห้องชุดที่ 255/67 ชื่ออาคารชุดรัชดาเพสติแขวงแสมเสนนอกบางซื่อฝั่งใต้เขตบางกะปิบางซื่อเนื้อที่ประมาณ 27.56 ตารางเมตร และรายการทรัพย์ส่วนบุคคลนอกห้องชุดเป็นระเบียงที่ประมาณ 4.38 ตารางเมตรเจ้าพนักงานที่จะทำการขายตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดได้ปลอดการจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเองค่ะ
รบกวนผู้ช่วยทอดตรวจสอบหลักประกัน111นะครับ ท่านวางหลักประกันไว้เกินนะครับกรณีที่ท่านเป็นผู้ซื้อทรัพย์ได้ ในส่วนที่เกินนี้เจ้างานบังคับคดีจะไม่คืนให้แต่ว่าจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของราคาทรัพย์ที่ซื้อได้นะครับ ลำดับที่ 73 เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยปลอดการจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง1111ยืนยันการรับราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ0007ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ1111ให้ราคาเพิ่มครับ 0007ให้ราคาเพิ่มครับ1111ให้ราคาเพิ่มครับ0007ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านไหนให้ราคาเพิ่มไหมครับ1111ให้ราคาเพิ่มครับ0007ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ซื้อบัตร0007ที่ราคา 480,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 480,000 บาท1 480,000 บาท1 480,000 บาท1 480,000 บาท2 480,000 บาท2 480,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ซื้อบัตร0007ที่ราคา 480,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 480,000 บาท3เจ้างานบังคับคดีเคาะไม่ขายกับผู้ถือบัตร0007ที่ราคา 480,000 บาทในพื้นที่สัญญาครับ
ลำดับที่ 74 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน 25,000 บาท คดีศาลแพ่งหมายเลขแดงที่ทท14631/343 บริษัทบริหารทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้สมสิทธิ์แทนโจทก์ทำรายการขายถือบัตรจำเลข0007 ทายาทนายอำนาจพรหมจันทร์จำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 74 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ0007รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายเป็นชุดเลขที่ 26/55 ชื่ออาคารชุดบ้านชมวิว 1 แขวงคลองถนนเขตบางเขนเนื้อที่ประมาณ 25.74 ตารางเมตรเจ้าพนักงานดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
0007ยืนยันการรับราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ ถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ 220,000 บาท1 220,000 บาท1206ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ ถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ 225,000 บาท1 225,000 บาท1 225,000 บาท1 225,000 บาท2 225,000 บาท2 225,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร1206ที่ราคา 225,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 225,000 บาท3เจ้างานบังคับคดีเคาะไม่ขายกับผู้ถือบัตร1206ที่ราคา 225,000 บาทในวิสัญญาครับ
ลำดับที่ 79 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน 25,000 บาท คดีศาลแขวงบางบอนหมายเลขแดงที่ผบ 2792/362 บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางสาวสรานีวันหรือนาทุลีเขียววงจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองทำรายการขายถือบัตรสำเร็จ0004 ค่ะ
ลำดับที่ 79 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 80 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนกว่า 25,000 บาท คดีศาลจังหวัดร้อยเอ็ดหมายเลขแดงที่ผบ 13085/362 ธนาคารอาคารสงเคราะห์โจทก์ทำรายการขายถือบัตรสำเร็จ0008 นายจตุพลอุตสาพรมจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 80 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 81 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนกว่า 25,000 บาท คดีศาลแขวงพระนครเหนือหมายเลขแดงที่ผบ E 2221/363 บริษัท General Car Services จำกัดโจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางสาวชลีพรจารุธนกิจพาณิชย์จำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 81 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 82 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 25,000 บาท คดีศาลจังหวัดนครปฐมหมายเลขแดงที่ผบ 561/363 ธนาคารออมสินโจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางสาววีรยาพ่วงนิ่มจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 82 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 102 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 5,000 บาท คดีศาลแขวงพระนครเหนือหมายเลขแดงที่ผบ 6950/360 ธนาคารซิตี้แบงก์โจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสุภาวีจิรพงษ์พัฒน์จำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 102 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
เท่าไหร่แล้ว80 อยู่ ลำดับที่ 104 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนกว่า 150,000 บาท คดีศาลจังหวัดปทุมธานีหมายเลขแดงที่ผบ E 1504/364 บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางสาววิยดาชัยยะลานาจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนำทำรายการขายถือบัตรหมายเลข0814 ค่ะ
ลำดับที่ 104 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 107 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนกว่า 5,000 บาท คดีศาลแขวงพระนครเหนือหมายเลขแดงที่ผบ 13668/362 บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวสมฤทัยสารมาจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนำทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 107 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 115 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 1 ล้านบาท คดีศาลแพ่งหมายเลขแดงที่ผบ314/362 ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ทำรายการขายถือบอร์ดสีส้มเลข118 ว่าที่ร้อยโทธีรศักดิ์สู่ตระกูลจำเลยทำรายการขายถือบอร์ดสีส้มเลข051 นายวรมิตรพนาพิสารผู้ซื้อทรัพย์เดิมทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่115มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 117 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 500,000 บาท คดีศาลแพ่งหมายเลขแดงที่ผบ2703/357 บริษัทลิสซิ่ง ICBC ไทยจำกัดโจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะจ่าสิบเอกหรือนายทัชกรปุริสังจำเลยทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยผู้รับจำนองทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่117มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่ 123 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินกว่า 500,000 บาท คดีศาลแขวงพระนครเหนือหมายเลขแดงที่ผบ E 308/364 บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ว่าที่ร้อยตรีณพุทธภูลหรือสุภกรหรือสกลชัดพลงามวงจำเลยที่ 1ทำรายการขายไหมคะ ไม่มานะคะนะ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้รับจำนองทำรายการขายถือบอร์ดหมายเลข0301ค่ะ
ลำดับที่123ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ0301รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายเป็นชุดเลขที่ 428/253 ชื่ออาคารยุทธวิสดอมอเนเวนิวรัชดาลาดพร้าวแขวงจอมพลเขตจตุจักรเนื้อที่ห้องชุดประมาณ 50.4 ตารางเมตรระเบียงที่ประมาณ 3.19 ตารางเมตรรวมเนื้อที่ห้องชุดประมาณ 53.59 ตารางเมตรเจ้าพนักงานดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
0301ยืนยันการรับราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ0304ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ0301ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ0304ให้ราคาเพิ่มครับ0303ให้ราคาเพิ่มครับ0301ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ0304ให้ราคาเพิ่มครับ0303ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับถ้ามีเชิญ0301เสนอราคา 5,450,000 บาท0301เสนอราคา 5,450,000 บาทยืนยันการเสนอราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการเสนอราคานะครับมีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ 5,450,000 บาท1 5,450,000 บาท1 5,450,000 บาท1 5,450,000 บาท0303ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ ถ้ามีเชิญยกบัตรได้เลยนะครับ5,500,000 บาท 1 5,500,000 บาท 1 5,500,000 บาท 1 5,500,000 บาท 2 5,500,000 บาท 2 5,500,000 บาท 2ขณะนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตร 0303 ที่ราคา 5,500,000 บาท มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ 5,500,000 บาท 3 เจ้างานบังคับคดีเคาะไม่ขายกับผู้ถือบัตร 0303 ที่ราคา 5,500,000 บาทในมื้อนี้สัญญาครับ
ลำดับที่ 126 ผู้เข้าประมูลต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำกว่า 250,000 บาท คดีศาลแพ่งหมายเลขแดงที่มม้ายยักษ์447/362 บริษัทบริหารทรัพย์ ATM จำกัดผู้สมสิทธิ์แทนโจทก์ท่านราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายนิสิตลิมปิลังสีจำเลยที่2ทันราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคาร UB จำกัดมหาชนผู้รับจำนองทันราการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 126 มีท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ